อันอันนี้ต้องชงกี่นาทีนะ
สามสามนาที
สามนาทีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วประโยชน์ของมันคืออะไรบ้างอะ
แก้ไอจามไอเรื้อรังอย่างเงี้ย
ไอจามไอเรื้อรังใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
แล้วต้องผสมไอ้นมผสมน้ำตาลไหม
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมอะค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมใส่นมกับน้ำตาลแต่ลูกค้าบางคนเขาก็ใส่น้ำตาลอย่างเงี้ย
เหรอ
ค่ะ
อืมถ้าถ้าเรากินเปล่าๆเนี่ยมันไม่ขมเหรอ
มันก็ก็ขมอะค่ะแต่จะไม่ขมมากเหมือนตัวกาแฟที่เราชงกาแฟสดอะค่ะไม่ไม่ประมาณไม่ไม่ขมขนาดนั้นค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค สรุปแล้วแก้วสี่ร้อยห้าสิบลูกค้าเอ
ค่ะ
เอส ไม่ลดใช่ไหม
ไม่ลดค่ะ
<laughs> โอเคโอเค อืม
เดี๋ยวนะคะ
อืมแค่เนี้ย
ค่ะ
ตามวิธีมันเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวจะลองดูนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่ขมก็ไม่ใส่น้ำตาลนะถ้าขมก็
ก็ใส่น้ำตาล
ก็ใส่หน่อยเนาะแต่นมไม่ใส่ใช่ไหม
ค่ะใช่ ไม่ไม่ค่อยนิยมใส่ค่ะไม่แนะนำใส่ค่ะ
โอเค อ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ